น้องเป็ดน้อยจะพาไปชมความสวยงามของประตูหน้าต่างวินเซอร์กันค่ะหน้าง,งานบูสกายเข่าคอคอนโดเดอะคาสเทลใช้ประตูหน้าต่างรุ่นมาคทูค่ะ มองผ่านวิวกระจกไปเห็นหมอกลอยบรรยากาศดีมากเลยค่ะ forever, วันนี้เรามีนัดมาดูแล <know> มุงรวดแบบจีบกันค่ะ สินค้าผลิตและจำหน่ายโดยบริษัทไทยไวนิวขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ